สวัสดีครับเฮ้ย คุณยาย แม่คุณยายสายโหดเลย โอ้โห คุณยาย สวัสดีหลานๆด้วยนะจ๊ะ สวัสดีหลานๆเลย ต้อนรับสู่บ้านยาย น่าหลาน ต้อนรับหลานๆเลย หลานๆ หลานยาย หลานยาย ปิดเลยปิดเลย โอ้ยเฮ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 ้ยเออ เฮ้ยยาย เฮ้ยยายสายโหด คุณยายสายโหดเลย เฮ้ยเฮ้ย ไม่พูดไม่จาเลยนะยาย เฮ้ย อย่าบอกนะยาย ยายทางสะดวกเลย นี่ ของดี เฮ้ย ของยายนะ หยิบไปได้ยังไงเนี่ย เฮ้ยนั่นมันของยาย เฮ้ย ขโมยของยาย ขโมยของยายไม่ได้เหรอ ต้องย่องแล้ว เฮ้ยย่องหน่อยสิ ย่องเข้าตู้ก่อน เฮ้ยยายมาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยประตูเปิดปิดดิปิดปิด เออปิด ยายมาแล้ว นี่ ไม่มีนะ เฮ้ยยายไปไหนนั่นเนี่ย ใครเปิดประตู เข้าส้วมหมดแล้ว แอบในส้วมแล้ว ปิดแล้ว ปิดปิด ส่องนะส่องนะ ส่องหน่อยสิ เฮ้ยยายไม่มาเว้ย ต้องย่องนะ เฮ้ยย่อง ยายไปไหนเนี่ยยาย วิ่งเลยเข้าใต้เตียง สวบ เอ้ยยายไม่ยอม ให้ยายวางกับดักไว้ แน่เลยกับดักยาย สงสัยต้อง ว้าวอ้าวสวัสดียายป่า อ้าวยาย ตามหาตั้งนานน่ะยาย เฮ้ยเฮ้ย มาเลยยาย อุ้ย อุ้ยเสียงอะไร เอ้า ยายแก ตายคาซอก เฮ้ยประตูหนีบ เฮ้ย วันสุดท้ายแล้ว เฮ้ยมาเลยยาย มาเจอกันหน่อยยาย วิ่งเลย ต้องวิ่งหนียายนะ ลงชั้นรองเลย เฮ้ยวิ่งด่วน เฮ้ยยายตามมานะ ยายเย้ยอะไร โอ้ยหลบหน่อยสิ ฉันจะเข้าตู้แล้ว เฮ้ยยายมาแล้ว เอายาย นี่เลยส่องเลย ส่องยาย ยายไปแล้ว ย่องไปได้ไหน ให้ยายได้ยินเอ้ยยายได้ยินนะเฮ้ย ยายหูดีจริงๆนะเชียว เฮ้ย โอ้ยอยู่ชั้นล่างพอดีเลย แน่ นี่ นี่ เฮ้ย เฮ้ยยายทำอะไรเนี่ย ยาย เฮ้ยยายโอเวอร์ เฮ้ยลาไปก่อนละหลาน ยายลาไปก่อน